ตอนนี้อยู่ในช่วงเตรียมตัวทำโปรเจกต์ใหม่นะครับผมก็กำลังซุ่มซ้อมกันอยู่ ก็รอติดตามครับทาง4NOLOGUE นะครับผมไม่นานนี้ครับผมตอนนี้อยู่ในช่วง ทำเพลงครับแล้วก็เดี๋ยวซ้อมอย่างอื่นเพิ่มไปอีกทีหลังครับผมแต่ตอนนี้ขอโฟกัสทีละเรื่องก่อนครับผมยังบอกไม่ได้ครับมันจะมีหลาย ๆ อย่างครับผมอันนั้นคือไปซ้อมไปเรียนเต้นที่ YGX ครับผมก็รู้สึกว่า ไปเปิดประสบการณ์ ไปขัดเกลาแล้วก็ไปเรียนสไตล์ใหม่ ๆ ครับผมเรื่องการเต้นเหรอครับ ตอนนี้อยากให้เป็นตัวเองมากกว่าครับ <laughs> เอาให้ตัวเองให้ดีพอครับ ให้ตัวเองชอบตัวเองให้ได้ครับผมโอ้ยังบอกไม่ได้ต้องรอทางแถลงข่าวครับ ประมาณปีนี้แหละครับเอาจริงผมว่าเราเรียนรู้จากสิ่งที่ผ่านมาแล้วก็ พัฒนาปัจจุบันดีกว่าครับผมเราไม่คาดหวังอะไรมากเราแค่ทำให้เต็มที่ที่สุดครับยังบอกไม่ได้ครับ บอกว่ามันเป็นโปรเจกต์ซุ่มครับมันจะมีอาจจะมีคนเดียวบ้างมั้งอาจจะมีหลายคนบ้างมั้งอะไรอย่างงี้ครับ ผมคาดหวังตัวเองแบบไม่ขึ้นความคาดหวังให้กับคนอื่นนะครับผมทำตัวเองให้เต็มที่ดีกว่าครับผมก็เข้าไปดูมาแล้วรู้สึกว่าทุกคนในคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยอย่างที่ผมเห็นชัดเจนคือมันคือเสน่ห์ของรายการตรงที่ว่า คนจะเดาไปนู่นไปนี่เยอะแยะผมก็เห็นว่ามีหลายๆคอมเมนต์ว่าเดาคนอื่นบ้างอะไรอย่างงี้บ้าง ผมก็ว่า มันมีความคล้ายแล้วมันก็มีความไม่คล้ายอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ทุกคนก็คิดว่า เออมันเป็นผมอะไรอย่างงี้ผมรู้สึกว่ามันคือเสน่ห์ของรายการนี้แหละที่ว่าเราไม่รู้ว่าเป็นใคร แล้วเรารู้สึกว่าคนคนนั้นน่ะอยากดูต่อไปว่าเขาทำอะไรอย่างงี้ครับแต่ว่าไม่เหมือนมันไม่เหมือนเลยขนาดนั้นนะครับถ้าเกิดมีโอกาสเขาติดต่อมาผมไปแน่นอนครับผมอยากไป เพราะว่าผมดูตั้งแต่ซีซั่น1เลยอะไรอย่างงี้ครับ